จริงๆเนี่ยเขาต้องบอกเองว่าครอบครัวเนี่ยถ้ารู้ว่าสมมติถ้ารู้ว่าลูกเราท้องเนี่ยสิ่งที่ครอบครัวหรือคนในครอบครัวทำคือต้อง support เด็กคนนี้ให้สุดทางให้เร็วที่สุด การให้กำลังใจไม่ได้บอกว่าสนับสนุนให้เขาท้องได้อีกต่อไป บางอย่างก็อาจจะต้องมีบทลงโทษแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไอ้ตัวเล็กในท้องมากกว่าคือเรามองว่าครอบครัวก็ต้อง support ไอ้ตัวเล็กในท้องให้กำลังใจดูแลแล้วก็ทำยังไงไม่ให้เด็กคนนั้นกลับไปท้องซ้ำอีก คือบางครอบครัวบอกว่าอย่างนั้นมันก็ได้ใจนะสิให้แบบก็ยุให้มันมีต่อไปจริงๆแล้วมันมองคนละมุมเรามองว่าเมื่อเด็กตัดสินใจแบบนี้เนี่ยการ support ก็คือหนึ่งการดูไปที่ไอ้ตัวเล็ก เพราะว่าเด็กที่เกิดมาจำเป็นจะต้องมีชีวิตที่ดี อาจจะไม่แบบดีแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันเนี่ยเขาอาจจะต้องมีชีวิตรอดแล้วเลี้ยงดูเขาได้การเลี้ยงดูพ่อแม่จะ support ยังไงหรอให้นมยังไงหรอบางทีเด็ก มีลูกเด็กก็เลี้ยงเด็กลูกเหมือนตุ๊กตาอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงยังไงแม่ก็ต้องหรือครอบครัวก็จะต้องมา support ตรงนี้ที่สำคัญคือทุกอย่างต้องลงไปที่เจ้าตัวเล็กแต่แม่ก็จะต้องดูแลเจ้าตัวเล็กคือทำยังไงที่ผู้ปกครองก็จะต้องให้บทเรียนแก่คนที่เป็นแม่แล้วก็ให้คุณแม่ดูคนที่เป็นตัวเล็กได้อันนี้อาจจะเป็นงานสังคมสงเคราะห์ที่จะต้องเข้าไปช่วยแนะนำช่วยดูช่วย support ที่สำคัญต้อง support คนในบ้านด้วยเพราะว่าสังคมจะมองว่าคนนี้เลี้ยงลูกไม่ดีเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ไม่ดีเสียอยู่ในชุมชนไม่ได้สังคมก็จะมองแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับทัศนคติที่สำคัญคือ ทัศนคติของคนในครอบครัวก่อนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเด็กๆแล้วก็จริงๆที่สำคัญอยากให้รู้ว่ามีหน่วยงานที่ช่วยเหลือแบบนี้อยู่เขาไม่ได้โดดเดี่ยวคนเดียว